ในที่สุดผมก็ได้มานะครับ Google adsense นะครับตัวนี้นะครับ
หลังจากที่ผมกลับมาทำงานนะก็เห็นจดหมายนี้นะครับผมก็นึกในใจว่ามันต้องเป็น Google adsense แน่นอนครับก็กระโดดโลดเต้นดีใจนะครับผมก็มันก็มาถึงมือผมสักทีนะครับผมอันนี้เดี๋ยวไปรีวิว
ครับผมก็ตอนนี้ผมก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับ Google adsense นะครับก็จะรอแค่รหัส PIN นะครับที่จะ ใส่ยืนยันตัวตนนะครับ ว่าเรามีตัวตนอยู่จริงนะครับก็ว่าจะผ่านมาสำเร็จนะครับ ก็ผมก็ใช้เวลาประมาณ1 ปีครึ่งนะครับเพื่อจะผ่าน กฎประมาณ1 ปีนะครับแล้วก็รอตัว รอให้ได้10 เหรียญก็ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนนะครับมีพฤษภากุมภามีนานะครับ ก็ประมาณ ได้ครบ10 เหรียญก็ ใช้เวลาประมาณ2 เดือนนะครับแล้วก็ทีนี้ ก็ระหว่างที่รอ Google ก็ครั้งแรกก็ไม่ได้กดขอนะครับแต่ว่า พอรอประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับก็วันที่24 พฤษภาที่เดือนที่แล้วผมก็ดำเนินการกดขอ รหัส PIN อีกครั้งนะครับ ทีนี้ก็ รอจนว่าได้นะครับวันนี้ซึ่งตามภาพเลยครับก็ทางพี่น้องไปรษณีย์นะครับที่น่ารักนะครับของที่บ้านนะครับก็ได้ดำเนินการมาส่งนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับก็เห็นเสียบที่รองเท้านะครับผมก็ดีใจนะครับเห็น ก็ ทุกๆครั้งที่กลับบ้านนะครับก็จะมองหานะครับซองจดหมายสีขาวแบบนี้นะครับแต่ก็ ยังไม่มาสักทีวันนี้ก็สมดังใจหวังนะครับ ครับผมก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เอารหัส PIN นี้นะครับรหัส PIN ที่ได้มานะครับ6 ขีด รหัส PIN 6 หลักนะครับใส่ไว้ ที่บัญชีของ Google adsense นะครับก็ จะเป็นการยืนยันตัวตนที่เสร็จสมบูรณ์นะครับก็ขอบคุณสำหรับ ทุกๆกำลังใจนะครับที่มากดติดตามนะครับแล้วก็กดดูนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเป็นกำลังใจนะครับทีนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าปรึกษาได้นะครับว่า เรื่องราวความเป็นมานะครับแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับว่าบางคนอาจจะคลิปเดียวผ่านเลยนะครับบางคนก็อาจจะนานหน่อยเป็นเดือนเป็นปี บางคนก็อาจจะหลายปีเหมือนกันนะครับกว่าจะผ่านชั่วโมงนะครับก็ 4,000 ชั่วโมงนี้ก็ ไม่ง่ายนะครับถ้าเรานานๆลงคลิปครั้งนะครับแล้วก็คลิปนั้นไม่ได้เป็นที่นิยมนะครับของคนที่ต้องการมาดูนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นคลิปที่ ของผมก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับงานช่างนะครับอินเทอร์เน็ตอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีเวลาค่อนข้างทำน้อยนะครับเพราะว่ามันต้องอยู่ เวรนะครับกลางคืนด้วยนะครับกลางวันด้วยก็มีเวลาทำคลิปน้อย ทีนี้ก็ อาจจะนานๆนะครับจะคลิปหาคลิปทำนะครับเพราะว่าบางอย่างมันก็ต้องลงทุนในการทำคอนเทนต์นะครับ ใช่ไหมต้องซื้อของบางคนก็ต้องลงทุนซื้อของบางคนอาจจะแค่ พูดนะครับพูดก็บรรยายไปก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากลงทุนแค่กล้องนะครับแต่ ของผมนี่ก็ยังลงทุนที่ตั้งสืบขาตั้งกล้องนะครับ
ครับผมก็ ตอนนี้ผมก็ได้รับพินมาแล้วนะครับทีนี้ผมก็ พอดีผมเพิ่งได้รับพินมาประมาณวันที่ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ประมาณวันที่12ป่ะครับ ผมได้รับพินวันที่12นะครับตอนค่ำนะครับก็มีน้องไปรษณีย์มาส่งให้นะครับก็ดีใจมากครับก็คิดว่าจะไม่ได้แล้วคือคิดว่าจะต้องส่งคำขอนะครับไปครั้งที่2นะครับว่า จะได้อีกหรือเปล่านะครับทีนี้พอเห็นกลับมาจากทำงานนะครับก็เห็นตั้งอยู่นะครับก็เลยดีใจนะครับทีนี้พอดีผมยังไม่มีเวลานะครับที่จะเปิดคอมแล้วก็ใส่รหัสpinไปที่ บัญชีของเรานะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือผมต้อง <coughs> เอาตัวเลข6หลักที่ทาง Google นะครับ adsense เขาส่งมาให้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะดำเนินการใส่พอดีตอนนี้เปิดว่างนะครับแล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์นะครับโอเค ครับทีนี้ผมก็มา เข้ามาที่ของ Google adsense นะครับตัวนี้นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับ Google adsense นะครับทีนี้ผมก็ เลื่อนลงมานะครับให้ยืนยันนะครับ ที่อยู่สำหรับการเรียกเก็บเงินนะครับทีนี้เราก็กดยืนยันนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับก็ใส่เลขรหัส6พินนะครับที่เราได้จาก Google adsense นะครับจดหมายที่ส่งตามบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอข้ามผ่านนะครับจาก ครับพอผมใส่ตัวเลขรหัสนะครับรหัสพิน6หลักนะครับทีนี้ก็ มันเมื่อกี้จะขึ้นอยู่พักหนึ่งครับตอนนี้หายไปแล้วนะครับ ขอดูหน่อยนะครับ <coughs> โอเค ก็อย่างที่เห็นนะครับรายได้นี้นะครับที่ผมได้นะครับก็คือ 17.86 นะครับเหรียญนะครับก็ น่าจะประมาณไม่ถึง600นะครับก็500กว่าบาทนะครับอันนี้ก็หลายเดือนแล้วนะครับ ก็อย่างน้อยก็ต้องประมาณ3เดือนนะครับก็รายได้ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ นี่ผมใส่ไปแล้วต้องทำยังไงต่อนะ โอเค เกณฑ์การยืนยันผมก็ยืนยันแล้ว โอเคกด refresh อีกทีนะครับ โอเคครับอันนี้ผมน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ ใส่เลขรหัสpin นะครับ ก็ที่เหลือน่าจะใส่บัญชีธนาคารนะครับ โอเคเห็นไหมครับนี่ เราต้องได้100เหรียญก่อนนะครับถึงจะสามารถเบิก โอนเงินนะครับเข้าบัญชีธนาคารที่ประเทศไทยนะครับ ก็รายได้ของผมก็ไม่ได้ว่าเยอะอะไรนะครับก็ แต่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะ วันหนึ่งก็ ไม่ถึง10 บาทนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะมียอดวิวเท่าไหร่นะครับแต่ยอดวิวถ้า ของผมก็ไม่เกินหลักพันนะครับต่อวันก็ <coughs> อย่าไปซีเรียสนะครับทำสนุกสนุกไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ อยากจะมา รีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับที่กำลังทำช่องยูทูปนะครับแล้วก็ยังต้องรอผ่านกฎนะครับผ่านกฎของ Google adsense นะครับ ไม่ใช่ผ่านกฎก่อนผ่านกฎของกฎ YouTube นะครับก็คือ 1,000 ซับ1,000 ชั่วโมงเอ้ย 4,000 ชั่วโมงนะครับก็ ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับผม โอเคทีนี้ก็ไปดูช่องของเราผมนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็ไปที่ช่อง ก็ตอนนี้ก็กดทาง YouTube ก็ มีกดเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็เห็นไหมครับก็มีผู้ติดตามนะครับขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่องผมนะครับ 1,115 คนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่มากดติดตามนะครับผม <coughs> ก็นี่จะเป็นช่องผมนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะครับพอผัดกดแล้วนะครับตอนนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงพอต่อการแค่นี้ก่อนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับผมขอบคุณครับ